สวัสดีครับผม watford นะฮะจาก Channel watford Raptor นะฮะ วันนี้เราอยู่กับรถสองคันนะครับเป็น wildtrak นะครับ bi-turbo นะครับขับสี่นะครับ ใส่ล้อยี่สิบนะครับยี่สิบเอ่อ Fuel ยางสามสิบห้านิ้วนะครับยก ยกประมาณสองนิ้วสองนิ้วเป๊ะๆนะฮะ สเกลรถจะเตี้ยนะครับ เราเน้นทำช่วงล่างขับดีนะครับ เนี่ย ยัดล้อโตก็ต้องมีการปาดซุ้มนะเดี๋ยวพาไปชมนะครับแล้วก็เป็น V-cross คันนี้ยกหกนิ้วยางสามสิบห้า แม็กยี่สิบ offset ลบสี่สิบสี่นะฮะยกหกนิ้วครับ ตัวนี้ล้อยางสามารถไปได้ถึงยี่สิบสองนะฮะ ขอบสามสิบเจ็ดเนี่ย ได้นะครับยางสามสิบเจ็ดขอบยี่สิบสองเนี่ยใส่ได้รอเลยนะครับ คันนี้ยี่สิบนะครับลบสี่สิบสี่นะฮะยกหกนะฮะ หรือว่าใครอยากได้แบบว่ายกสามอะไรเงี้ยปาดซุ้มเอาก็ได้นะครับ แต่ว่ายางน่าจะเป็นประมาณสามสิบสามนะครับ ถ้าอยากสามสิบห้าก็ต้องยกยกหก สามห้า สามเจ็ดนะฮะเดี๋ยวพาชมทีละคันนะครับวันนี้ <coughs> กำลังจะไปส่งที่ชุมพรนะฮะ ชุมพร สองคันทั้งสองคันเลย นะครับอันนี้ลูกค้าอยู่ชุมพรนะฮะ นี่ฮะ คันคัน ดีแม็ก เนี่ยลูกค้าอยู่จันทบุรีนะครับแต่ว่ามี มีกิจการอยู่ชุมพรนะฮะ ตัดทุเรียนนะครับอ่าอันนี้เป็น wildtrak นะครับ wildtrak Bi-Turbo นะฮะ ไฟเหลี่ยมนะครับ <coughs> ตรงโคมไฟเนี่ยเปิด เปิดโคมวางคีบมาแตงนะครับใส่ ดี ดับเบิลยู ไอ สีแดงนะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นชุดกันชนเหล็ก Hamer นะครับ แบบไฟเหลี่ยมนะครับ ไฟเหลี่ยมก็จะมีเนี่ยไฟสองอันนะครับ เป็นไฟแบบออฟโรดนะฮะ กันแคลงเปลี่ยนนะเป็นของ Hamer ใช้สีดำนะครับ เน้นเป็นสีดำเพราะว่าลูกค้าอยากได้โทนดำนะครับ ส่วนหูจับกันชนนี่ก็จะเป็นสีแดงอยู่นะครับ โช้คอัพเป็นสีแดงนะครับเป็น Profender สองจุดห้า โอ อี เอ็ม นะครับ ปรับ ยกขึ้นสองนิ้วนะฮะ ตัวนี้รถเดิมก็ใส่ได้นะ แล้วก็ยกสองนะอันนี้เป็นปรับยกสองแล้วก็สังเกตปีกนกนะฮะ ค่าปกตินะฮะปีกนก ปีกนกมันเราจะไม่ไม่ทำให้ชันมากนะครับเนี่ย เน้นขับขี่ดีแล้วก็ การที่ใส่ล้อใหญ่นะต้องปาดซุ้มนะครับ นี่ฮะ ปาดนะครับปาดตัว body นะครับแล้วก็เก็บงานได้ประมาณนี้ เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นคิ้วล้อทรง Raptor นะฮะ จุดยึด คิ้วล้อมันก็จะเลยออกมาข้างนอกครับ อันนี้ปาดยากนะครับ เป็นคิ้วล้อเรียบอย่างนี้นะครับ แม็กยี่สิบ Vapor นะครับ Fuel Vapor ลบสิบแปดนะครับลบสิบแปดยางสามห้านะครับ นี่เป็นสีติ้นนะครับ ปาดซุ้มนะครับเลี้ยวไม่ติด สกู๊ปหน้านะครับสกู๊ปแรดเดี๋ยวผมให้ดู วงเลี้ยวนะครับ อ่ะอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ยกสูงนะสังเกตปีกนก อ่า ปีกนกองศาเนี่ยมันจะไม่เกินนะครับ เราใช้วิธีปาดปาดล้อหลบเอานะครับทรงก็จะได้เป็นแบบ เป็นทรงเตี้ยล่ำนะครับ นี่ก็บอกซับแทงก็ปรับได้แปดระดับ อันนี้เปิดระดับสี่นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนสปริงนะครับสปริงเป็นแบบ progressive นะครับ progressive ก็คือ เวลารถมัน <coughs> แล้วมันเด้งน้อยสปริงขด ขดเล็กจะทำงานนะครับส่วน เวลาเด้งเยอะขดใหญ่ก็จะทำงานแทน สังเกตมิติล้อก็จะล้นออกมาหน่อยๆนะฮะประมาณนิ้วหนึ่งนะ ก็พองามนะครับ อ่าเนี่ย เดวิลไอ สีแดง ที่มาแต่งเราก็ซ่อนซ่อนสายนะครับมันจะมีสายไฟ อันนี้เราซ่อนไม่ให้เห็นนะ เพื่อความเรียบร้อยนะฮะ กระจังหน้า ford นะครับ สายไฟสิวสามเม็ดนะฮะสีส้มนะครับ ติดพร้อมไฟหรี่นะเวลาเปิดไฟหรี่นะเช่น เดวิลไอ ก็ติด เปิดไฟหรี่มันก็จะติดนะฮะ เนี่ยด้านหน้า ใหญ่ไปหน่อย ก็เร็วๆรีวิวแบบด่วนๆนะฮะ สกู๊ปนะฮะ เน้นโทนดำด้านนะฮะนี่ เป็นรูปแรด อันนี้จะมีอีกอีก อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นรูปอ่ารูปม้าแล้วก็รูปวัวฮะ วัวกระทิงนะครับ นี่ก็ใส่เบ้ามือครอบนะฮะ ด้านหลังติด roll bar Hamer นะครับ Hamer Warrior นะครับ ไอตัวนี้ ถอด sport bar ออกแล้วเราก็ครอบ กระบะให้นะครับเนี่ย เพื่อความเรียบร้อยนะ ป้องกันสิ่ง ที่จะมาขีดข่วนนะ มีไฟคู่หนึ่งตรง roll bar นะครับ ตัวนี้สามารถต่อสวิตช์แยกได้ก็ มีค่าสวิตช์เพิ่มนะฮะ อันนี้เราต่อเข้าไฟถอยนะครับ ไฟท้ายนะครับเปลี่ยน สี smoke ให้มันจะเข้ากับรถนะ ข้างหลังนะครับนี่ข้างหลังล้อมันโตมากเลยนะ เกือบติดนะตรงกันโคลนนะเราต้องดึงถอยออกนะ เห็นไหม ตอนแรกถอดออกนะ ลูกค้าอยากใส่นะครับก็ จัดให้นะครับเนี่ย sub tank ครับ ล้อ Fuel ยี่สิบนะฮะ เนี่ยกันโคลนเราก็ยึดไว้อย่างนี้นะครับ ปกติมันมันจะม้วนเข้าหาล้อเพราะว่าเรายกไม่สูงข้างหลังนี่ยกแค่ นิ้วครึ่งนะเนี่ย เห็นเห็นก้อนไม่บางมากนะ ส่วนมากที่เขาทำก็จะยกสองจุดสองจุดสองนะ ก็ห่างกันเยอะเหมือนกันนะอันนี้ยกนิ้วครึ่งเห็นไหม ข้างหลังยกนิ้วครึ่งนะครับข้างหน้ายกสองนะฮะ หน้ายกสองนะฮะ เป็นชนท้าย Hummer เอ็ม เอ็กซ์ สองจุดสองนะฮะ มีอันนี้เพิ่ม ไอ้อะไรตานกแก้วเข้าไปนะ เดี๋ยวให้ดูจัดทรงด้านข้างนะครับ ทรงมันจะเป็นอย่างนี้ รถคันนี้ มันจะไม่สูงเห็นไหม คือถ้าจะเอาสูงเนี่ยจะเอายกสามเนี่ยมันมันทำไม่ได้ต้องใส่ชุดยกไปเลยครับชุดยกสี่ฮะ อ่าเพราะว่ามันเกิน limit ของปีกนกนะ เนี่ย คันนี้ขับดีมากเลยนะขับเหมือนเดิมเลย ตั้งศูนย์ถ่วงล้อลงเป๊ะนะครับมุม มุมโทมุมอะไรเงี้ยเราเราปรับเซตให้เหมาะกับล้อใหญ่นะ มันจะมีการเซตไม่เหมือนกันนะอ่ะ ทีนี้ก็มาดู อีซูบ้าง อีซูเนี่ยมัน body มันจะเล็กกว่า Ford นะ นะ พวงมาลัยอ่าถ้าสองคันเนี้ย ขับขี่ด้วยกันนะ พวงมาลัย Ford เขาจะแน่นกว่านะครับสำหรับเวลายกแล้ว อ่า เวลายกใส่ล้อใหญ่เงี้ย ตั้งศูนย์เนี่ยพวงมาลัยมันจะเนียนกว่านะครับ แต่ถ้าศูนย์ไม่ลงก็ไม่เนียนนะอ่าอันนี้กรณีแบบปรับเซตให้มัน ทุกอย่างโอเคนะ แต่ว่าอ่าอีซูเนี่ยพวงมาลัยไม่ได้เป็นเหมือน Ford นะมันของ Ford เนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมี pull diff นะฮะ <coughs> แต่ตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับพวงมาลัย rack ธรรมดา เวลาขับขี่มันก็จะส่ายซ้ายขวาซ้ายขวานิดๆนะฮะ ยิ่งถ้าศูนย์ไม่ลงเนี่ยมันมันจะส่ายมากนะครับ คือขับรถแบบไม่มีความสุขอ่ะ คือไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ตามถ้าศูนย์ไม่ลงเนี่ยขับรถ จะไม่มีความสุขเลยเพราะว่าคุณต้องมานั่ง ถือพวงมาลัยนะครับ เพราะปกติเราเราแตะแตะเนี่ย มันก็ขี่ได้แล้วนะครับ ไม่ <coughs> ต้องเมื่อยนะฮะ ไม่ต้อง concentrate มากนะครับ อันนี้เป็นช่วงล่างของ อีซูนะฮะ V-Cross นะฮะ ตัวนี้ใส่ชุดยกหกนิ้วนะเป็นของ Unicorn นะครับ Unicorn นี่เขาเขา จะดังเรื่องชุดยกนะฮะไม่ว่าจะเป็น Ford อะไรพวกนี้มัน เขาจะมีคอม้านะครับนี่คอม้าเขาจะยาว คอม้าจะยาวก็ คอม้ามันต้องยาวนะเพราะว่า เรายกสูงขึ้นนะฮะ สังเกตว่าองศานะฮะ เนี่ยไม้ตีกลองตัวนี้จะสั้นลงนะครับเพราะว่า <coughs> ถ้ายาวเนี่ยล้อจะแบะออกข้างนอกนะครับ คราวนี้ไม่ได้เปลี่ยนปีกนกนะ เปลี่ยนโช้คของ Hotbit นะครับปรับ แปดมั้งแปดหรือหกเนี่ยจำไม่ได้ เนี่ยก็บอกเขาจะสีอย่างนี้สปริงไม่ได้เปลี่ยนนะ ปีกนกเดิมนะครับ ล้อเป็น Fuel นะครับ Fuel เอ่อ Slate นะครับ Slate ยี่สิบ ขอบยี่สิบอ่าออฟเซ็ตลบสิบสี่นะฮะ ยางสามห้านะครับตัวนี้ไปได้ถึงสามเจ็ดนะเพราะว่า ดูจากซุ้มล้อแล้วมันยังไปได้อีก นี่เราก็ตัดนิดนึงนะครับ ตัดแล้วก็ประกอบเข้าที่เดิมนะ เปลี่ยนกันชนฮัมเมอร์ กันชนเหล็กยี่ห้อนี้ไหมเอ้ยกันชนเหล็กเอ่อของรุ่นนี้ไม่ค่อยมีนะมีเฉพาะฮัมเมอร์นะครับ หรือถ้าใครไม่ใส่ก็ได้ก็อยากได้ทรงอเมริกาก็ใส่กันชนเดิมแล้วก็ใส่ล้อยี่สิบสองยางสามเจ็ดเนี่ยมันจะเป็นทรง ทรงแบบหล่อๆล้นล้นๆนะครับทรงอเมริกา เนี่ย ตัวนี้ ยังไม่ได้ตัดตรงนี้นะ ตัดแค่ซุ้มล้อเนี่ยเห็นไหมซุ้มล้อเราก็ตัดตาม ตามรูปแล้วก็ใส่กันโคลนเหมือนเดิมนะ กันโคลนเราก็ใส่เข้าไป อันนี้เราก็ดึงถอยหลังไปหน่อย เพราะว่ามันมันม้วนเข้าหาล้อนะ บันไดฮัมเมอร์นะครับ อ่ะอันนี้ล้นประมาณสัก กี่นิ้วนะ ล้นประมาณ Raptor สองสามนิ้วอะ ทรงจะทรงหน้าหลังค่อนข้าง เสมอ อ่าเดี๋ยวจะไปส่งที่ชุมพรนะครับสองคันนี้ ขับไปนะฮะ กันชนท้ายโนวานะครับ เนี่ย V-Cross V-Cross กับ Ford Ford ซุ้มล้อเนี่ยมันจะใหญ่กว่า นะครับมันเวลาเราใส่ล้อแบบ ใส่ล้อใหญ่นะเราไม่ต้องยกสูงนะฮะ ตัวนี้ยกหกเท่ากับเท่ากับ Ford ยกสี่นะ ถ้า V-Cross เอามายกสองเท่ากับ Ford เดิมๆนะครับ เนี่ย เห็นไหมยางเท่ากัน แต่ Ford มันยัดล้อใหญ่ได้มากกว่าเพราะว่า เพราะว่าซุ้มล้อมันกลมไง เนี่ยมุมซุ้มล้อตรงนี้ มันโค้งมันกลมฮะเห็นไหม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสองคันนี้ เดี๋ยวต้องเดินทางไปชุมพรนะครับส่งรถนะฮะ อำเภอพะโต๊ะนะครับจังหวัดชุมพรนะฮะ ส่วนใครที่ อยากออก Ford ก็ติดต่อผมได้นะครับ ขายทุกรุ่นแหละ Ford นะครับส่วนมากแต่ตอนนี้จะทำพวก Raptor เยอะ นะครับชุดแปลงต่างๆนะครับมีหมด มีบริการนะครับ <coughs> ส่วน V-Cross ไม่ได้ขายนะครับก็คือ ถ้าใครจะมาแต่งก็ได้ก็เอารถมานะครับไม่ว่าอาจจะยกสามหรือว่า อะไรอย่างนี้ก็ทำได้นะครับ V-Cross นี่มันปีที่แล้วมีคันหนึ่งนะครับปีนี้คันหนึ่งทำปีละคันนะครับ ส่วนมากเป็น Ford นะครับเพราะว่าเราขายด้วย โอเคครับถ้าชื่นชอบคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมต้องขออนุญาตนะครับนำรถไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะครับที่ชุมพร ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ